สวัสดีครับผมวันนี้ ผมอาจารย์โดนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับก็ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการเกากีตาร์นะครับหลายคนรู้จัก เคยรู้จักกันอยู่แล้วว่าการเกากีตาร์คือการเกา แบบจับคอร์ดแล้วเกาไปอย่างนี้ ใช่ไหมครับหลายคนก็มี pattern การเกาในแต่ละแบบกันออกไปแต่ เมื่อกี้ที่ฟังตอนขึ้นต้นผมเล่นเพลงของ คุณเสกโลโซคือเพลง สิบสี่ อีกครั้งนะครับเพลง สิบสี่ อีกครั้งเนี่ยนะครับก็ จะมีวิธีการเกาแบบที่ซับซ้อนขึ้นดูเอ้ยฟังดูไม่ธรรมดานะครับ นอกเหนือจากการเกาแบบที่เรารู้จักกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกทีเช่น เอ่อ นะครับ ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น ก็เป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เห็นไหมครับมีการเล่นแบบที่แปลกประหลาดออกไปเอ๊ะเขาไม่ได้จับเป็นคอร์ดหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับในการเกาของคุณเสกโลโซในเพลง สิบสี่ อีกครั้งนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันเอาไปประยุกต์ใช้กับเพลงอื่นๆได้นะครับนะครับจากขึ้นต้นของเพลงนะครับตั้งแต่ intro คุณจะ เห็นว่าเป็นการเกาอย่างนี้ นะครับเอ่อจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณดูในคอร์ดเพลงมันก็จะเป็นคอร์ด C D minor E minor D minor อ่าแต่คุณแสกเอ้ยคุณเสกเล่นอย่างนี้ เห็นไหมครับคุณเสกเล่นแบบเนี้ยนะครับวิธีการเล่นนะครับก็คือ แบบนี้เขาเรียกกันว่าการเล่น เมโลดี้ทำนองเพลงแบบ pedal point อ้าว pedal point คืออะไรนะครับ หลักการง่ายๆของการเล่นเมโลดี้ของ P แบบ pedal point นะครับก็คือมันจะ มีการเล่นวลีหรือโน้ตซ้ำๆกลุ่มโน้ตซ้ำๆกันอาจจะสองตัวสามตัวถ้าคุณฟังดูดีๆมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้ว อีกทำนองหนึ่งก็จะมีการเคลื่อนไหว อย่างเช่น อ่า แล้วคุณเสกก็จะเอามาผสมกัน เห็นไหมครับ มันจะมีทำนองที่ซ้ำๆกัน ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่อีกทำนองหนึ่งจะมีการเคลื่อนไหว นะครับ ซึ่งการเล่นทำนองแบบนี้เขาเรียกว่าเล่นแบบ pedal point นะครับนะฮะ ซึ่งพื้นฐานก็มาจากคอร์ด C D minor E minor แล้วกลับมา D minor ถ้าคุณดูในคอร์ดทั่วไปในเว็บนะครับ แต่คุณเสกอาจจะเล่นแค่โน้ตเบสของคอร์ดนั้นๆ อย่างเช่นคอร์ด C ก็เล่นโน้ตเบส C สายห้า เห็นไหมครับ แล้วก็ คอร์ด D minor ก็สายเปล่าสายสี่ แล้วก็ E ก็กดสายสองช่องที่สี่ และ D minor ก็กดปล่อยสายเปล่าเป็นช่องที่สี่ ดูจากแท็บที่ผมขึ้นให้ได้ ก็จะเกาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็จะได้ท่อน intro ของเพลงนี้แล้วเนอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่คือแนวคิดของคุณเสกโลโซ ซึ่ง เอามาใช้ มันก็มีทำนองที่เพราะขึ้นมามากกว่าการเล่นคอร์ดธรรมดาเนอะนะครับ ตรงนี้เขาใช้ส่วนไหนบ้าง intro แล้วก็มาท่อน ร้องนะครับ ท่อนร้องเนี่ยครับ ก็จะถ้าคุณเห็นก็จะเป็นคอร์ด C D minor E minor เอ้ย C เอ่อ D minor E minor แล้วก็ D minor นะครับ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ จากภาพที่ผมขึ้นให้ คุณเสกจะใช้ท่อนเก่าเหมือน intro อย่างเช่นนะครับ ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้นนะ ก็เก่าเหมือนเดิม เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เดี๋ยวฉันมองเธอ เธอประสานสายตาต่อตา โอ้โอ้ เสร็จแล้วคุณดูในห้องสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นคอร์ด F กับ G เนี่ยนะครับ คุณเสกเขาจะใช้คอร์ดตรงนี้ คอร์ดตรงนี้ คอร์ด F ตรงนี้ แล้วก็ G ตรงนี้ F กับ G แต่ว่า ดูจากในแท็บนะครับ คุณเสกจะเล่นแค่สาย C กับสายสอง F เห็นไหมครับ จะเป็นคอร์ดส่ง F G ซึ่งในสี่เหลี่ยมให้เล่นอย่างนี้นะครับ ก็อย่างเช่น เมื่อฉันมองเธอ เธอประสาน สายตาต่อตา O O เห็นไหมก็ F G เห็นไหมนี่คือท่อนร้องท่อนแรกท่อน verse แล้วก็จากรอยยิ้มที่เธอส่งมา ก็จะเป็นคอร์ด A minor กับ E minor ซึ่งตอนนี้คุณเสกสองคอร์ดเนี้ยนะครับ A minor กับ E minor คุณเสกจะเล่นเป็นการเกาธรรมดาเลยคือจับคอร์ด A minor แล้วก็ E minor ซึ่งจะเกา pattern แบบไหน จากรูปที่ผมขึ้นให้ก็เป็นเบสสาม สอง สามนะครับเบสในกรณีนี้จะเล่นไปตาม root A minor จะเป็นสายห้า ห้า สาม สอง สาม E minor ก็ หก สาม สอง สาม ก็จะเป็นจากรอยยิ้มที่เธอส่งมา จากเวลา รัน จับมือเธอไว้ข้างใจฉัน เห็นไหมเสร็จแล้วก็มาคอร์ด G ที่ผมสบผมสี่เหลี่ยมไว้หมายถึงว่าเขาคุณเสกก็จะเล่นทำนองแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ pedal point อีกแล้วนะครับอ่าลองดูตรงในแท็บนะฮะ เห็นป่ะ จับเหมือนคอร์ด G แต่ จับตรงแค่เนี้ยจับแค่โน้ตเดียวแล้วก็ แล้วก็ เห็นไหมครับนี่คือคอร์ดส่งเข้าไปหาท่อนฮุกนะครับนะฮะต่อไปนะครับ ก็จะมาเป็นท่อน ฮุกนะครับซึ่งจะเกาเหมือนกันใช้ใช้จับคอร์ดเลยเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเห็นไหม เบสสามสองสามสำหรับคอร์ด C ก็คือสายห้า ห้า สาม สอง สาม G ก็หก สาม สอง สามแล้วก็ D minor ก็เป็นสี่ สาม สอง สามตรงนี้ในสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเล่นเหมือนที่ผมสอนท่อนเอ่อ เอ่อท่อนแรกคือ F กับ G เห็นไหม อ่าใหม่เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ F ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก เหมือนเดิม ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆอ่าทีนี้ A minor ไปใส่ห้า A สาม สอง สามเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง F สองห้องอ่า F จะเป็นสายสี่นะครับ แล้วตามด้วยท่อนส่งที่เป็นคล้ายๆกับโซโล่ ใช้สองสายกดที่ช่องที่หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า แปด ห้า สาม สองเอาใหม่เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง อารมณ์แบบนี้มันหายไป สักพัก ท่อนนี้ก็จะเกลาเหมือนเดิมนะครับ นะครับผมเล่นให้ดูแค่ท่อนเดียวนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับกับการเกาแบบนี้ในสไตล์ เอ่อ Pedal Point ซึ่งคุณเสกเอามาใช้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับผม